โปรโมชั่นสุดปังกับปอเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีไปเลย 5 ปีเต็ม และยังได้รับน้ำมันเต็มถังกลับบ้านไปด้วย โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ รอคุณอยู่ที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับมินไมค์ค่ะนะคะ แล้วก็รายการซื้อเถอะค่ะ น้องขอร้องนะคะ วันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาดูแบบรถครอบครัวที่เชื่อว่าใครๆหลายคนตามหารุ่นนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าน้องเป็นรถที่แข็งแกร่ง body แข็ง body แน่นรถอึดรถถึกดีมากๆเลยกับเจ้า Toyota Fortuner 2.5V VN Turbo ปี 2015 คันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 549,000 บาทเท่านั้นเลขไมล์วิ่งไปแค่ 189,000 เอง บอกเลยว่ารถใช้งานมาตรวจเช็คสภาพตลอดเข้าศูนย์ตลอดนะคะ เป็นรถครอบครัวไปได้กันทั้งครอบครัวเลย โปรโมชั่นดีๆ รอคุณอยู่ ไปดูตัวรถกันเลยค่ะ มาเลยจ้าทุกคนจ๋าเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปดูในส่วนของเจ้าตัวรถนะคะ รอบๆคันแล้วก็ภายในนะคะ แล้วก็ห้องเครื่องกันเลยว่า Toyota Fortuner ที่มิ้นจะเอามาให้ทุกคนดูเนี่ยว่าเขาสวยสมคำล่ำลือขนาดไหน จะบอกว่ารุ่นนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ที่ได้รับความนิยมชมชอบในรุ่นของ Toyota Fortuner ที่เป็นในกลุ่มของรถ SUV นะคะหรือรถครอบครัวนั่นเอง เพราะหนึ่งเลยได้ในเรื่องของ body ค่ะ ความสวยความงามความเก๋าความแก่ความเท่นะคะ ยกให้อันดับหนึ่งเลยแล้วเรื่องของ body วัสดุต่างๆนะคะบอกเลยว่าแข็งแรงมากทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะมาด้านหน้าเลยตัวรถนะคะน้องเป็นสีดำดำแท้ๆจากโรงงานดำดุดำดีดำเด่นนะคะพี่จะเอาดำด้านหรือดำเงา หมด พี่จะเอาไม่เล่นแล้ว <laughs> เสียเวลานะคะไปดูกันต่อเลยค่ะทุกคนอ่ะตัวไฟหน้าของเขานะคะก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะบอกเลยว่าให้ความส่องสว่างมากนะคะแล้วรถ ลำดับสูงๆแบบนี้นะคะไฟอ่ะเขาจะแบบเรียกได้ว่า เวลาถ้ารถเราอยู่ด้านหน้ารถเราเตี้ยใช่ไหมไฟก็อาจจะส่องสายตาเรานิดนึงนะคะเพราะเป็นโปรเจคเตอร์ทุกคนมันก็ให้ความสว่างอยู่แล้วด้วยนะคะทุกคนค่ะอ่ะมาต่อกันที่ชุดแต่งของเขานะคะด้านหน้าจะมีชุดแต่งให้นะคะพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้นะคะแล้วก็เป็นเหมือนไฟ daylight นิดๆนี่ตรงนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเท่สมคำล่ำลือแหละนะคะกระจังหน้าของเขานะคะจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะมาต่อกันที่ ด้านนี้นะคะหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะ นี่ไม้ตีกอล์ฟหรือเปล่าไม่ใช่ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่ากระจกมองมุมนะคะก็ในรุ่นของที่เป็นพวกกระบะยกสูงนะคะหรือเป็นรถกลุ่ม SUV นะคะส่วนใหญ่ก็จะใส่กันเพราะว่าเวลาที่เราจะ เลี้ยวหรืออะไรเงี้ยมันจะเขาเรียกอะไรเห็นมุมแคบได้กว้างขึ้นเรียกได้ว่าอย่างนี้ดีกว่านะคะเขาก็เลยจะมีกระจกมองมุมมาให้นะคะก็จะเป็นกระจกสองฝั่งซ้ายขวานะคะประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะติดแค่มุมเดียวนี่แหละประมาณนี้นะคะสวยๆเจาะเข้าไปนะคะก็ติดกระจกมองมุมเท่ๆเนาะ ในส่วนของ body ของน้องนะคะตัวนี้อาจจะมี ตัวระบายความร้อนนะคะเป็นเอาเรียกง่ายเรียกว่าเป็นหน้าแชมป์ดีกว่านะคะในรุ่นนั้นนะคะก็จะเรียกว่าเป็นหน้าแชมป์นะคะเป็นสันดั้งระบายความร้อนนะคะเรียกได้อย่างนี้เลยนะอ่ะต่อไปเรามาต่อกันที่ด้านนี้หน่อยนะคะตัวนี้จะใส่ซุ้มล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะกระจกมองข้างนะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะพร้อมกับไฟเลี้ยวมาให้นะคะกันทรงกันศาสตร์มีมาให้ครบนะคะ แหลกหลังคามีมาให้ครบเลยนะคะบันได ขึ้นเพื่อความสะดวกสบายเพราะว่า รถน้องอะสูงมาก ตัวรถสูงมากบอกเลยถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเอวบางร่างน้อยตัวเล็กๆแบบเรานะคะจะขึ้นไปก็ลำบากมากเพราะฉะนั้นเมื่อมีบันไดก้าวขึ้นไป ขึ้นสบายเลยนะคะอ่ะตัวที่เปิดประตูนะคะเขาจะเป็นประตูเปิดแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะครอบด้วยโครเมียมอันนี้ก็จะดูแบบเรียกได้ว่า เพิ่มความหรูหราขึ้นมานั่นเองนะคะ ในส่วนน้ำมันนะคะ เราก็จะเติมน้ำมันเป็นน้ำมันดีเซลนะจ๊ะเติมดีเซลอ่ะมาต่อกันที่ด้านท้ายจากที่รักจ๋าทุกคนจ๋าตามมาด้านนี้เลยนะคะเขาก็จะมีสปอยเลอร์มาให้ไฟเบรกดวงที่3นะคะ ชุดแต่งด้านหลังนะคะ ใส่สเกิร์ตด้านหลังมาให้พร้อมเลยนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยถึง 2 จุดด้วยกันนะจ๊ะ2 จุดด้วยกันแล้วที่สำคัญนะคะ น้องมีกล้องมองหลังด้วยทุกคนนี่ ตัวกล้องจะอยู่ด้านนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับเลนส์ถอยนะคะ เวลาที่คุณถอยหลังเนี่ยเขาก็จะ เป็นเลนส์ให้คุณเห็นเลยว่าข้างหลังมีสิ่งกีดขวางอยู่หรือไม่ประมาณนี้เลยนะคะ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีให้ครบนะคะ ระบบไร้ฝ้ามีนะคะ อ่ะ ภายในของเขานะคะ ให้ดูแบบโฉบๆก่อนที่เราจะไปให้ดูออปชันต่างๆนะคะ คุณขาบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ เจ้าของเดิมมีการติดพรมมาให้เรียบร้อยแล้วที่รักทุกแบบ เธออยากจะให้ทุกคนเอามือมาสัมผัสว่าพรมอันนี้มันนุ่มขนาดไหนลองคิดดูถ้าเกิดเรานั่งเราถอดรองเท้าเราเหยียบไปนะคือมันแบบนุ่มสบายมากแล้วคือเป็นพรมแบบนี้ทั้งคันนะคะ คุณขาเป็นพรมแบบนี้ทั้งคันเลยนะคะ อ่ะนี่ที่ด้านหลังก็จะมีที่เสียบแปลงไฟ 12 โวลต์นะคะ ช่องใส่พวกแม่แรงชุดซ่อมต่างๆ ก็คือเป็นระเบียบเรียบร้อยเอาง่ายๆนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะจ๊ะ วางของได้ พับเบาะแถวที่3วางของได้สบายบอกเลยนะคะอ่ะในส่วนของด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของล้อแม็กกันหน่อยที่รักจ๋าทุกคนตามมาด้านนี้เลย บอกเลยว่าคันนี้นำเสนอนะคะ เพราะล้อแม็กของเขา ใหม่มากทุกคนใหม่จริงๆ อันนี้เป็นขอบ 20 นะคะ เป็นแม็กขอบ 20 นะคะ แล้วลายแม็กคือเข้ากับตัวรถมากๆ ที่สำคัญยางเป็นยางปี 2023 นะคะ ซึ่ง เรียกได้ว่ายังใช้งานได้ยาวๆแหละนะคะ ปี 4-5 ก็ผ่านไปประมาณปีกว่าๆปีต้นเดือนอ่ะปี 3 เดือนนะคะ ประมาณนี้ บอกเลยว่าดอกยางอะไรต่างๆ ก็คือยังคงสภาพดีอยู่และล้อแม็กคือของใหม่เลยค่ะ เพราะเจ้าของเดิมเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนแม็กมาแล้วก็นำมาขายเลยเพราะว่าเขาเปลี่ยนคันใหม่ไงก็เลย เอามาขายทั้งล้อแม็กเลย แล้วจะบอกว่าแทบจะไม่มีรอยเลยนะคะแม็กนี่ไม่มีรอยเลยแล้วคือดูลายดิทุกคนลายมัน เข้ากับตัวรถมากๆล้อแม็กสีดำเข้ากับตัวรถสุดๆดูเท่ดูดุดูดันมากอ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาทุกคนนะคะไปดูในส่วนของออปชั่นข้างในกันนะคะว่ามีอะไรมาบ้างพิเศษแบบไหน ตามมาเลยจ้ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็พาทุกคนนะคะเข้ามาอยู่ภายในตัวรถของ Toyota Fortuner นะคะ 2.5V นะคะ VN Turbo ปี 2015 คันนี้นะคะ บอกเลยว่า ภายในของเขานะคะยังให้ความ สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ แทบจะไม่บอบช้ำเลยนะคะด้วยสภาพของเบาะเอยด้วยสภาพของพรมด้วยสภาพของหลังคานะคะก็ยังมีความสวยนะคะแล้วก็ไม่ดูช้ำนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แผงประตูก่อนเลยนะคะในส่วนของภายในตัวรถเขาจะเป็นสีครีมนะคะตัดด้วยลายไม้นะคะที่แผงประตูก็จะมีการตัดด้วยลายไม้ตรงคอนโซลด้านหน้าตรงพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะแบบเป็น สีตัดด้วยลายไม้อะคือมันจะทำให้ดูสวยขึ้นนะคะ กระจกมองข้างนะคะก็จะเป็นระบบพับแล้วก็ปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็ ระดับความสูงต่ำของไฟหน้าก็สามารถปรับได้นะคะปรับจากด้านในนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวเรือนไมล์นะคะทุกคนสังเกตที่หน้าจอเรือนไมล์นะคะเดี๋ยวจะปรับแสงให้ดูมันสามารถปรับระดับความสว่างของไฟอันนี้คือสว่างสุดนะคะแล้วก็ปรับระดับลงมาได้เห็นไหมถ้าเกิดใครที่ชอบแบบไม่ชอบความรบกวนสายตาในเรื่องของแสงที่มันรบกวนสายตาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถปรับได้นะคะปรับได้เหมือนกันเนาะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะพร้อมระบบ central lock นะจ๊ะ อ่ะมาเริ่มกันที่พวงมาลัยอันดับแรกพวงมาลัยของเขานะคะอย่างที่บอกว่าเขาเป็นพวงมาลัยแบบลายไม้นะคะตัดด้วยหนังแบบนี้เลยหนังนี่เย็บหุ้มมาอย่างดีนะคะทุกคนค่ะจับถนัดมือมากและจะบอกว่าพวงมาลัยตรงที่เป็นส่วนของลายไม้นะคะหลายคนจะบอกว่าเอ้ย มันดูเล็กเนาะมันจับถนัดมือหรือเปล่าบอกเลยว่าจับลงไปนะคะมันจะพอดีมือเป๊ะเพราะว่าด้านหลังของเขาเนี่ยจะมีความเป็นเหมือนเป็นลูกคลื่นนะคะเพื่อที่จะรองรับสรีระของนิ้วเราเนี่ยพอเราขับจับพวงมาลัยเนี่ยบอกเลยว่าถนัดมือแล้วก็ เรียกได้ว่าควบคุมกัน ตามทิศทางได้เลยเพราะว่าน้องเขาเป็นรถรุ่นใหญ่เขาเรียกว่าเป็นรถคันใหญ่นะคะอาจจะแบบ ควบคุมได้ยากระดับหนึ่งนะคะเขาก็เลยทำออกมาให้แบบเพิ่มความปลอดภัยเนาะตรงพวงมาลัยพอจับไปปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกได้เลยค่ะว่านิ้วของเราอ่ะไปสัมผัสที่พวงมาลัยเขาเนี่ยพอดีเลยพอดีแบบเป็นช่วงที่มันเป็นคลื่นนะคะ ประมาณนี้เนาะในส่วนของแอร์นะคะก็จะมี4ช่องด้วยกันนะคะแอร์4ช่องด้วยกันนะคะแล้วก็ของแอร์เขาเป็นระบบ auto นะคะกด auto ก็คือทำงานด้วยระบบ auto เลยนะคะอันนี้พัดลมก็จะแรงนิดนึงขอปรับนิดนึง เวลาเราปิดนะคะก็คือปิดปกติเวลาเรากดจะเปิดใช้งานก็กด auto เลยแค่นี้นะคะมันก็จะเป็นค่าจำนะคะของที่เราใช้งานไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะปรับโหมดต่างๆได้เหมือนกันนะคะหน้าเท้าเท้าอย่างเดียวนะคะเป่าเท้าข้างหน้าเป็นลมจะเปิดพัดลมแบบ เป็นตัวเหมือนตัวไล่ฝ้าเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมินะคะอุณหภูมิของแอร์นะคะสามารถปรับ ขึ้นลงได้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นความแรงของลมระบบ AC ต่างๆนะคะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นระบบไล่ฝ้านะคะเวลาเราขับรถกลางคืนหรือฝนตกอะไรอย่างเงี้ยมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ เปิดไล่ฝ้าข้างหลังจะได้มองเห็นได้ชัดเจนนะจ๊ะ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นแบบ สวยดี แต่ที่เซอร์ไพรส์นะคะ จะบอกว่ารุ่นนี้คือเดิมเขาอาจจะเป็นจอที่จอเล็กเนาะ แต่อันนี้มีการเปลี่ยนจอมานะคะ เป็นแบบจอ Android เลยทุกคน อันนี้เราสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi กับโทรศัพท์ของเราได้นะคะ เพียงแค่คุณปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ สัญญาณ hotspot ต่างๆนะคะ เนี่ยมันสามารถเชื่อมเหมือนเอาแท็บเล็ตมาแปะอะทุกคน วิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ง่ายมากรูดลงมาเหมือนหน้าจอเลยค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi แค่นั้นเลย เราสามารถดู YouTube ได้ปกติเลยนะคะ เอาเลื่อนไม่ขึ้นด้วยแป๊บนึงนะ เอา ขึ้นแล้วนะคะ อยากงอแงสิให้รีวิวหน่อยก็ไม่ได้เนี่ยโชว์ทุกคนนะคะ โชว์ทุกคนนะคะ เราจะทำการโชว์ทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่งอแงนะคะอย่างที่มินบอกเมื่อกี้เมื่อเราเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือ Hotspot เนี่ยก็คือเมื่อเราเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วเนี่ยสามารถดู YouTube ได้นะคะทุกคนนี่เปิดจาก YouTube แล้วจะบอกว่าน้องมีความเสถียรมาก แล้วก็หน้าจอชัดมากนะคะอันนี้ก็อาจจะงงๆนิดนึงเนาะเป็นการดูเบื้องต้นแล้วกันอันนี้ไปโฆษณาแล้วกันเนาะเห็นไหมเปิดเต็มหน้าจอคือภาพคมชัดมากทุกคนแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเราไม่สนับสนุนหรือไม่แนะนำนะคะให้ขับรถไปและก็ดูหน้าจอไปนะคะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมทางของเรานะคะเปิดดูไว้แก้เหงาเราก็ขับรถไปหูเราก็ฟังไปอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่ามีลูกเล็กเด็กแดงอาจจะแบบว่าคุณแม่ขอดูการ์ตูนหน่อยคุณพ่อขอดูการ์ตูนหน่อยเราก็สามารถเปิดการ์ตูนให้ลูกเราดูได้เลยมันไม่ใช่แค่ YouTube อย่างเดียวนะทุกคนมันสามารถเปิดจาก Google Chrome ก็ได้นะคะแล้วก็มีระบบ เนนะคะเป็น Google Map นะคะเป็น Google Map อันนี้เราก็ต้องทำการลงชื่อเข้าใช้ก็คือลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ของเรานั่นแหละที่เรามีนะคะก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยประมาณนี้ นะคะ นี่เห็นไหมพอเราลงชื่อเข้าใช้เสร็จปุ๊บนี่เห็นไหม เราจะไปไหนเราก็ค้นหาเลยนะคะง่ายๆใช้งานง่ายมากทุกคนสมมุติจะไป อยากไปโลตัสไปทำไมไปทำไมอยากไปบิ๊กซีไปทำไมไปทำไม อยากไป จะไปกินไก่ นั่นแหละดี <laughs> ไปเรื่อยนะคะก็จะเปิดกดหาเส้นทางนะคะเห็นไหมมันใช้งานได้จริงทุกคนเพียงแค่คุณน่ะปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าไปนะคะ hotspot นะคะจากโทรศัพท์ของเราแต่ว่าโทรศัพท์ของเราก็อาจจะต้องเน็ตแรงนิดหนึ่งนะคะแต่ใช้งานได้จริงค่ะบอกเลยว่าอันเนี้ยได้ทดสอบมาด้วยตัวเองแล้วนะคะใช้งานได้จริงนะคะทุกคนแล้วก็ touch screen ลื่นอยู่นะทำเล่นไป FM AM เล่นได้ปกตินะคะทุกคนแล้วก็บลูทูธต่อได้ปกติเลยนะคะระบบเสียงลำโพงเป็นระบบเสียง surround รอบทิศทางนะคะไม่ต้องระวังไม่ต้องกลัวเลยว่าเอ๊ะนั่งข้างหน้าและข้างหลังจะได้ยินหรือเปล่านะได้ยินแน่นอนนะจ๊ะมาต่อกันด้านล่างนะคะอันนี้อาจจะเป็นช่องใส่ของเนาะอาจจะแบบว่าใส่พวกบัตรน้ำมันหรือใบเสร็จต่างๆอะไรพวกนี้นะคะก็จะมีซ้ายขวาให้นะคะแล้วก็นี่เลยคลาสสิกสุดๆนะคะซึ่ง รถรุ่นใหม่ๆนะคะ บอกเลยว่าไม่มีแล้วนะคะ จะเป็นในรุ่นของรถสมัยก่อนเก่าๆนิดนึง รถ 10 ปีขึ้นไปนะคะ ก็อาจจะเป็นช่องใส่เหรียญค่ะทุกคนนะคะ ในรถของรุ่นของพ่อเราก็จะเป็นโตโยต้าเหมือนกันนะ เป็น Toyota Mighty X เคยมีใครได้ยินไหม Toyota Mighty X นะคะ คุณพ่อชอบเอาเหรียญอะใส่ไปเนี้ยนะ มีก็ขโมยกินขโมยทุกวันนะวันละ10 บาท 20 บาทนะคะ นี่แหละช่องใส่เหรียญนะคะ มันสามารถดึงออกมาได้นะทุกคนนี่ บางทีใส่เหรียญแล้วควักเหรียญออกไม่ออกนะก็ดึงออกมาได้นะคะ นี่เก็บเหรียญได้เห็นไหมเลิศเลิศนะทำเล่นไปนะคะอ่ะ มาต่อกันที่ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเสียบแปลงไฟนะคะ ขนาด 12 โวลต์แหละนะคะ ก็คือเดิมเขาก็จะเป็นที่จุดบุหรี่นะคะ เอาง่ายๆถ้าเกิดคุณใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่ได้กดลงไปอ่ะ ไฟตรงนี้มันก็จะไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณมีการกดลงไปนะคะ เพื่อให้ตัวนี้มันทำงานเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะร้อนแล้วมันก็สามารถเอามาจุดบุหรี่ได้นะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็คงไม่ค่อยมีใครใช้แล้วเนาะ เพราะว่าเขาก็มีการรณรงค์เนาะ ไม่ดูดบุหรี่ขณะขับรถอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดใครจะไม่ใช้ตรงนี้นะคะ ก็อาจจะเก็บไว้ในลิ้นชักหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ แล้วก็อาจจะมาเสียบในส่วนของกล้องติดหน้ารถยนต์แทนนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ปิดขออนุญาตปิดไว้ก่อน ตัวนี้เขาก็จะเป็นระบบแอร์ด้านหลังนะคะ ก็คือเอาง่ายๆคือถ้าเกิดเราไปกัน2คนเนาะ เดี๋ยวบางทีลืมปิดแอร์ด้านหลังนะคะ มันก็จะอาจจะแบบ ทำให้เราหนาวได้เนาะ ก็ทำการปิดมันซะนะคะ หรือจะเปิดไว้ตลอดเวลาก็ได้ ตรงนี้ก็ไม่ติดประเด็นอะไรนะคะ ก็จะมี2ช่องด้วยกันเห็นไหมที่แปลงไฟเห็นไหมมี2ช่อง มีซ้ายมีขวานะคะ จะเสียบเป็นที่ชาร์จแบตก็ได้ หรือจะเสียบเป็นกล้องหน้ารถก็ได้นะคะ USB AUX มีให้ครบนะจ๊ะ ที่วางของเล็กน้อยปานกลาง วางโทรศัพท์อะไรก็ได้ วางแก้วน้ำได้2แก้วนะคะ เกียร์เขาก็เป็นเกียร์ออโต้ หัวเกียร์นะคะ ก็ยังตัดด้วยลายไม้เลยเห็นไหมทุกคนนี่ เห็นไหมเห็นไหม อันนี้อินฟูของแท้ นี่ อินฟูของแท้เป็นไงนะคะ มาต่อกันที่กล่องใส่ของค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็สามารถเป็นที่รองแขนก็ได้ ใส่ของก็ได้นะคะ หรือจะให้ลูกนั่งก็ได้ ใครมีลูกเล็กเคยเป็นไหม ที่นั่งกว้างๆไม่นั่งหรอกเนี่ย มานั่งอยู่ตรงกลางตรงนี้แหละ อันนี้เป็นจริงๆ ที่บ้านเป็นจริงๆนะคะ อ่ะ ต่อมาในส่วนของเบาะนะคะ ทั้งคันเลยเขาจะเป็นเบาะสีครีมนะคะ หุ้มด้วยหนังอย่างดี แล้วคุณภาพเบาะนะคะ มันก็มีความย่นตามการใช้งานนั่นแหละนะคะ ทุกคน มันรถก็10 ปีกว่า 10 ปีนิดๆแล้วอะเนาะ มันก็ต้องมีบ้างนะคะ ตามการใช้งานขนาดหน้าคน ใช้ครีมบำรุงขนาดนี้ยังมีความย่นเลยถูกปะล่ะ เบาะหนังมันก็ต้องเป็นเรื่องปกติเราใช้งานนะเนาะ เบาะด้านฝั่งคนขับนะคะ เขาก็จะเป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะ ทุกคน คือระบบปรับไฟฟ้ามันดียังไงรู้ไหม เวลาที่เราขับรถแล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันยังนั่งไม่ถนัดเลย มันจะแบบปรับได้ง่ายสะดวกสบายนะคะ นี่ปรับสูง ปรับต่ำปรับเดินหน้า ปรับถอยหลังนะคะ ปรับเอนนอนเอนขึ้น คือมันได้หมดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยมันก็ปลอดภัยกว่าที่เป็นตัวปรับแมนนวลเนาะแต่ก็หลายๆคนก็อาจจะแบบก่อนขับรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนไปสอบใบขับขี่หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ เวลาที่ขึ้นรถแล้วนะคะ เราก็ควรปรับทุกอย่างให้มัน พอดีกับตัวเราก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งกระจกมองข้างกระจกมองหลังนะคะ ทุกอย่างก็คือต้องปรับให้เข้ากับ เราถนัดก่อน ให้เราถนัดก่อนแล้วเราค่อยทำการเดินทางนั่นเองนะจ๊ะ ในส่วนของด้านบนกันบ้างนิดนึงนะคะ ม่านบังแดดนะคะ ฝั่งนี้จะไม่มีกระจกเนาะจะมีแค่ฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะคะ แล้วก็มีกล่องใส่แว่นตานะคะ กล่องใส่แว่นตาไฟอ่านหนังสือนะคะ ไฟเก๋งนะคะ แยกฝั่งซ้ายขวาอย่างชัดเจนเนาะและที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เขาเป็นตัวสูงเนาะเขาก็จะมี เป็นเหมือนบาร์ไว้ให้เราโหนนะคะ เวลาที่เราจะขึ้นนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าผู้หญิงตัวเล็กๆแบบเรานะคะ จะขึ้นรถสูงๆก็ปีนขึ้นก็น่าเกลียดเลยนะคะ เราก็ต้องมีการโหนบาร์นิดนึงนะคะ ในการขึ้นมานั่งข้างบนนะคะ ในส่วนของเรื่องความปลอดภัยนะคะ ก็ Airbag ABS ปกติเลย ABS ก็ Airbag ก็จะ2ลูกนะคะ ABS ก็คือระบบเบรกนั่นเองนะจ๊ะทุกคนในส่วนของด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะอ๋อลืมบอกค่ะสำหรับใครที่แบบว่าเป็นสายดื่มน้ำดื่มกาแฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนางก็จะมีที่ใส่แก้วให้ซ้ายขวานะคะ ทั้งฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็ฝั่งคนนั่งเนาะนอกจากจะตรงกลางที่มีวางเพิ่ม2แก้วตรงนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีในส่วนของซ้ายและขวาให้ด้วยนะคะนี่เป็นประมาณนี้เลยนะคะ เป็นที่ใส่แก้วน้ำนะคะพับเก็บได้นะคะ ก็สะดวกสบายกันไป ว่ากันไปตามนั้นแหละเอาง่ายๆนะคะ สำหรับใครที่อยากจะดูเพิ่มเติมนะคะ ก็มาดูกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเรานะคะ อันนี้ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็รีวิวไปแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนไปในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่าความสะดวกสบายในการใช้งานเป็นแบบไหนไปดูกันเลยจ้า จ้าเอ๋ทุกคนนะคะ <laughs> อย่างที่มิ้นบอกเมื่อกี้นี้นะคะว่าเขาเป็นรถครอบครัวที่แท้จริงนะคะ ก็นี่แหละ เห็นไหมว่าเฮ้ยมันสามารถแบบพับเบาะขึ้นไปแล้วก็แบบนอนเล่นกลิ้งได้แบบ360 องศาเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากนั่งเบาะเนาะอยากจะแบบว่า พับเบาะขึ้นแล้วก็นอนเล่นนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าแบบนอนเล่นโทรศัพท์แล้วจะเบื่อหรือเปล่า นี่จ้ะทุกคนอย่างที่บอกนะคะ ว่าเขามีตัวแปลงไฟตัวนี้นะคะเป็นขนาด12 โวลต์เนาะนะคะ ก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ได้นอนเล่นได้ยัน เดินทางไกลแค่ไหนนะคะไม่มีความเมื่อยอย่างแน่นอนนะคะ ถามว่าแล้วถ้าเกิดฉันต้องการที่จะนั่งล่ะคะ ทุกคนหาทำยังไงอะคะเราก็แค่เอาเบาะลงมาค่ะ อันเนี้ยเป็นการที่เราอะเอาเบาะขึ้นไปด้านซ้ายด้านขวานะคะ มีแอร์หลังมีถึง3แถวด้วยกันนะคะแอร์เนี่ยครบ3แถวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะนอนเอาที่นอนมาวางแล้วเราจะนอนเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวในเรื่องของความร้อนนะคะ รับรองว่าฉ่ำนะคะฉ่ำเลย แล้วหลายคนบอกว่าแล้วถ้าเกิดแบบ พี่หนูอยากจะแบบ
เอาเบาะมานั่งล่ะก็ได้เลยนี่ค่ะมันแค่เกี่ยวตรงนี้เองทุกคนง่ายๆนะคะก็ดึงลงมาแค่นี้ปึ้งแค่นี้ นะคะแล้วเราก็งัดขึ้นแค่นี้เลยปึ๊บ นี่แค่นี้ค่ะทุกคนก็เป็นเบาะนั่งได้สบายๆในแถวที่3นะคะเบาะรองคอก็สามารถเอาดึงขึ้นมาอย่างนี้ได้นี่นอนแบบได้สบายๆแต่ถ้าจะให้เลือกจริงนอนแบบเมื่อกี้สบายกว่า นะคะในส่วนแถวของแถวที่3ก็จะประมาณนี้นะคะเวลาขึ้นก็ขึ้นสะดวกสบายนะคะพับเบาะแถวที่2นะคะแล้วก็สามารถขึ้นมาได้เลยอย่างที่บอกว่าคันนี้เขาเป็นพรมแบบนี้ทั้งคันนะคะมันนุ่มมันแบบ คือพรมอันเนี้ยราคาสูงนะทุกคนพรมแบบนี้ราคาสูงมากนะคะอ่ะในส่วนของแถว3ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปนั่งแถว2กันบ้างจ้ะทุกคนมาเลยค่ะ นี่นะคะแถว2นะคะเวลาใครนั่งนะคะก็แบบพับอาจจะลงก่อนขออนุญาตลงก่อนนะคะเวลาจะลงก็จะลำบากนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ นี่แหละ เราก็เอาเบาะลงปึ้ง ปึ้งแล้วก็ขึ้นค่ะนี่ เป็นไง สะดวกสบายคุณบอกเลยว่าโอ้ฉ่ำแอร์เย็นฉ่ำมาก นะคะนี่ ปรับแอร์ให้โดนหน้านะคะหรือจะเอาลงมาให้โดนขาแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็สามารถปรับความแรงได้นะแบบว่าถ้าเราบางคนไม่ชอบแอร์เราก็อาจจะปรับไปที่ระดับ low นะคะหรือชอบความแรงก็ high ไปเลยจ้ะนี่เป็นไงแอร์ฉ่ำ นะคะเบาะด้านหลังก็จะเบาะตรงแถวที่2เขาจะพับได้แบบ60-40นะคะแล้วก็นี่มีที่วางแขนแบบนี้ เป็นไง สมกับเป็นรถครอบครัวของจริงค่ะคุณขานะคะแล้วก็นี่ด้านหลังนะคะมีที่ใส่ของนะคะจะใส่เอกสารอะไรได้หมดเลยนะคะนี่แล้วก็ตัวนี้ หลายคนบอกว่าเอ้าพี่หนูนั่งด้านหลังหนูจะวางกาแฟวางน้ำวางอะไรยังไงล่ะนี่ไงวางได้สองกระป๋องเลยนี่ส่วนที่ประตูก็สามารถวางได้อีกหนึ่งแก้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละเขาเรียกได้ว่า SUV หรือรถครอบครัวของจริงนะคะ กว้างขวางใหญ่โตมโหฬารไปได้ทั้งครอบครัวความอเนกประสงค์ความใช้งานด้วยความอเนกประสงค์คือครบจัดเต็มไม่ว่าใครจะเป็นสายเที่ยวสาย travel สาย camping สายตกปลาสายเดินทางไกลนะคะ Toyota Fortuner เหมาะกับคุณมากๆนะคะรุ่นนี้นะคะจะเป็น Toyota Fortuner 2.5V นะคะ VN Turbo ปี 2015 นะคะเป็นตัวเครื่องยนต์ขับเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อนะคะเป็นตัวขับ2เนาะ ในราคา 549,000 บาทนะคะเลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ 189,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะรถเช็คศูนย์ตลอดไม่ต้องห่วงค่ะว่ารถจะเกิดอุบัติเหตุมาหรือเปล่านะคะอะไรหรือเปล่าบอกเลยว่ารถคันนี้นะคะไม่เคยผ่าน การเกิดอุบัติเหตุชนหนักหรือพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนท่วมได้ไงรถสูงขนาดนี้เธอนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจตัวรถนะคะก็สามารถเข้ามาดูตัวจริงนะคะกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเรานะจ๊ะ มาดูด้วยตาตัวเองแล้วคุณจะบอกว่าเฮ้ย
นี่รถ10 ปีจริงมะเนี่ยยังสวยอยู่เลยยังแบบสภาพดีอยู่เลยแล้วจะบอกว่าขับดีมากนะคะทุกคนได้ไปลองขับได้ไปอะไรมาแล้วนะคะจะซื้อสดจะซื้อไฟแนนซ์ได้หมดซื้อสดเดี๋ยวเรามีส่วนลดพิเศษให้ซื้อไฟแนนซ์เราให้โปรโมชั่นไปเลยค่ะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี5 ปีนะคะแล้วก็น้ำมันเต็มถังกลับบ้านไปเลยฟรีทุกค่าใช้จ่ายค่ะฟรีจัดฟรีโอนฟรีดำเนินการฟรีประกันฟรีดาวน์ฟรีให้ทุกอย่างไปเลยค่ะทุกอย่างนี้ทางไมค์คาร์แกลเลอรี่จ่ายให้ หมดทุกสิ่งนะคะ ใครสนใจมาดูกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่นะคะหรือถ้าเกิดจะสอบถามเพิ่มเติมข้อมูล ก็ทักแชทหาแอดมินก่อนได้เลยนะคะอ่ะภายในของเขาก็จะมีประมาณนี้นะคะพอหอมปากหอมคอเนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะคุณขาไปกันเลยค่ะ
ในส่วนของห้องเครื่องนะคะน้อง Toyota Fortuner ของเราตัวนี้เขาจะเป็นตัวเครื่อง VN Turbo นะคะเป็นเอาง่ายๆคือ เขาเป็นเครื่อง 2,500 ซีซีนะคะเขาก็ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 144 แรงม้านะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนาะตัวเครื่องเรามีการรับประกันเครื่องและเกียร์ให้นะคะ1ปีหรือ 10,000 กิโลไปเลยนะคะอยากจะอวดทุกคนเหลือเกินค่ะว่าน้องเป็นรถปี 2015 นะคะใช้งานมา 10 ปีแล้วคุณค่ะคุณดูสภาพเครื่องยนต์ของเขาค่ะยังมีความเฟี้ยวความแบบ ดึกดำบรรพ์ความเก่าเกมนะคะเก่าแต่เก่าเกมนะคะคันนี้บอกได้เลยนะคะว่า mark น็อตทุกอย่างคือจุดเดิมหมดเลยทุกคนนะคะคานไม่เคยผ่านการดัดนี่ดูเพจ Toyota Motor Thailand ยังคงอยู่เลยนะคะบอกเลยว่ารถรุ่นนี้นะคะเพจเขาจะอยู่ที่ ตัวโครงสร้างของตัวด้านหน้าเครื่องนะคะเอาง่ายๆบางคันนะคะเปิดไปไม่เจอเพจนี่ก็ ตีไว้เลยก่อนเลย 50% นะคะว่าอาจจะมีการ ทำอะไรมาบ้างเนาะก็ ฝากไว้เป็นข้อคิดแล้วกันค่ะนะคะเปิดห้องเครื่องดูเจอเพจก็อุ่นใจได้เลยนะคะตัวแผ่นกันความร้อนนะคะอันนี้ก็อาจจะมีความเลอะตามการใช้งานนะคะความเสื่อมสภาพตามการใช้งานแต่รถ10 ปีอะเธอได้สภาพนี้ถือว่าแบบเจ้าของเดิมค่อนข้างรักษารถในระดับหนึ่งเลยนะคะทุกคนค่ะบอกเลยว่า เราดูแลให้อย่างดีนะคะและที่สำคัญก่อนที่เขาจะส่งมอบถึงมือคุณนะคะเรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะตรวจเช็คให้นะคะมากกว่า200 จุดไปเลยบอกเลยว่ารถที่คุณได้ไปพร้อมใช้งานอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะก็สามารถเข้ามาดูตัวจริงกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเราเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนค่ะถูกอกถูกใจหลายคนไหมคะใครที่กำลังผ่านเข้ามาดูคลิปนี้แล้วกำลังมองหา Toyota Fortuner รถเพื่อครอบครัวของเรานะคะก็มาดูคันนี้กันได้เลยนะคะโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการธนาคารให้นะคะและรับประกันเครื่องและเกียร์ยาวนาน1 ปีถึง 10,000 กิโลเลยไม่พอค่ะคุณค่ะยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก1 ปี 24 ชั่วโมงด้วยและที่สำคัญนะคะโปรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีไปเลย5 ปีเต็มน้ำมันเต็มถังกลับบ้านด้วยนะคะ ออกรถที่นี่ไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว ฟรีทุกค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางนะคะ หรือใครต้องการที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ทักแชทไปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะเพจรถยนต์มือสองไมค์คาร์แกลเลอรี่ค่ะ หรือจะเป็น LINE แอดก็ได้นะคะที่ @mc99 ค่ะ หรือถ้าเกิดใครรีบเร่งด่วนนะคะ ก็สามารถโทรได้เลยที่ 086-899-8968 ค่ะ หรือจะดูช่องทางของ YouTube นะคะ แล้วก็กดลิงก์ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ สอบถามได้ตลอดเวลา และก็เปิดร้านทุกวันด้วยนะคะ สามารถเข้ามาดูกันได้นะคะ ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเราจะตั้งอยู่บริเวณถนนสุขุมวิทนะคะ อยู่เยื้องๆกับโลตัสพัทยาใต้นะคะ อยู่ปากซอยสุขุมวิทพัทยา 85 ใครมาไม่ถูกนะคะ เข้าไปที่ Google เลยแล้วกดขอเส้นทางนะคะ ก็จะเจอลิงก์แผนที่ให้ค่ะ พาคุณมาถึงหน้าร้าน และมายนโฉมน้อง Toyota Fortuner คันนี้กันนะคะ มาดูด้วยตาตัวเองแล้วคุณจะถูกใจค่ะ วันนี้นะคะน้องมิ้นนะคะ แล้วก็รายการซื้อเถอะค่ะ น้องขอร้องนะคะ ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน สนใจรถยนต์มือสองนะคะ ก็อย่าลืมนึกถึงไมค์คาร์แกลเลอรี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้อง
ไม่ค่ะ
เราแค่แต่รถสภาพดีๆสภาพแบบ
นางฟ้า
อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ
ตามหา